สติแตกที่ขายของไม่ได้เลยมาทำอะไรเพี้ยนๆแบบนี้เหมือนเอาขยะมาเทรวมกันเลย
ต้องขอบคุณเธอมากเลยนะโยกที่ไม่ได้มาร่วมเปิดบริษัทกับพวกฉัน ถ้าเธออยู่ด้วยพวกฉันคงไม่ได้เจอกับอนาคตที่ดีแบบนี้
CVM Film
นี่ครับ เงินชดเชยจากบริษัทที่พวกคุณถูกจ้างออก
นี่พวกเราถูกจ้างออกจริงเหรอคะ
ใช่ครับ รบกวนพวกคุณเคลียร์ของออกจากโต๊ะด้วยนะครับ ผมจะได้ให้แม่บ้านเข้ามาทำความสะอาด
ผู้จัดการ ผู้จัดการ เดี๋ยวก่อนสิคะมาอธิบายก่อนว่าทำไมถึงไล่พวกเราออก ผู้จัดการ ไอ้บริษัทเฮงซวย จะไล่ออกก็ไล่กันง่ายอย่างนี้เลยเหรอ คิดว่าฉันมาทำงานให้ฟรีๆหรือไง
ช่างมันเถอะฝน อย่าไปเสียดายบริษัทพันนี้เลย ดีแล้วล่ะที่บริษัทมันเสียพนักงานเก่งๆอย่างพวกเราไป
แต่ฉันแค้นใจที่มันกล้าทำกับฉันแบบนี้
เอางี้ไหม เราก็เอาเงินที่มันจ้างพวกเราออก มาร่วมกันเปิดบริษัทเพื่อแก้แค้นมัน เธอสนใจมาร่วมมือกับพวกฉันไหมหยก
มาสิหยก ฉันว่างานนี้จะต้องมีแต่ความสะใจ
ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่อยากทำเพื่อความสะใจ ถ้าฉันอยากจะทำธุรกิจหรือเปิดบริษัท ฉันก็อยากทำด้วยความตั้งใจของตัวเอง โดยที่ไม่เดือดร้อนใคร
แต่มันไล่พวกเราออกนะ
บางทีที่บริษัทเขาจ้างพวกเราออก เขาอาจจะมีเหตุผลของเขาก็ได้นะ ฉันว่าพวกเธออย่าทำแบบนี้เลยดีกว่า
ไม่ พวกฉันจะทำ จะเอาให้มันล้ม ให้มันรู้ซะบ้างว่าการที่มันทำให้พวกฉันลำบาก มันจะต้องเจอกับอะไร
เอาเถอะหยก ถ้าเธอจะโดนไล่ออกแล้วไม่เป็นเดือดเป็นร้อนอะไรขนาดนี้ ก็เชิญเธอเป็นไอ้ขี้แพ้เดินเตะฝุ่นหางานคนเดียวต่อไปเถอะ เราไปกันเถอะฝน
จะหมดวันอยู่แล้ว ของยังเหลือเยอะอยู่เลย เป็นแบบนี้มาหลายวันแล้วนะตัวเอง
เอาแน่เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ เชื่อเตอร์สิ
แต่ถ้าลูกค้าไม่ค่อยมีแบบนี้ พวกเราคงอยู่ไม่ไหวแน่
เราก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ คอยสังเกตว่าลูกค้าชอบอะไร ไม่ชอบอะไร ทำการตลาดใหม่ๆอยู่ตลอด เดี๋ยวก็มีลูกค้าเอง ขอแค่เราไม่ยอมแพ้ก็พอ
อืม เขาจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด ขอบคุณมากเลยนะตัวเอง
แกว่ามันเลี่ยนๆไหมอะหนู
เลี่ยนมาก เลี่ยนจนจะอ้วกเลยอะ
เนี่ยน่ะเหรอชีวิตเพื่อนเก่า ที่ไม่ได้เจอกัน ตั้งเกือบ6 เดือน ไงล่ะพวกฉันบอกแล้วให้มาร่วมเปิดบริษัทกับพวกฉัน ดูสิเนี่ยพวกฉันคว้าโอกาสได้ถูกจังหวะพลิกชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือ
ชีวิตเธอก็พลิกเหมือนกันนะหยก แต่พลิกจากหลังมือ เป็นหลัง
หลังอะไรเหรอนุกพูดให้จบสิ
หลังเท้ายังไงล่ะ
ถ้าพวกคุณมีชีวิตที่ดี ผมก็ดีใจด้วยนะครับ แต่ไม่เห็นต้องมาดูถูกกันแบบนี้เลย
ฉันก็ไม่ได้อะไร ฉันก็แค่จะแวะมาบอกว่าเร็วๆนี้ฉันจะมีปิดดีลใหญ่หลายสิบล้านกับบริษัท CVM ต้องขอบคุณเธอมากเลยนะโยกที่ไม่ได้มาร่วมเปิดบริษัทกับพวกฉัน ถ้าเธออยู่ด้วยพวกฉันคงไม่ได้เจอกับอนาคตที่ดีแบบนี้
อย่าคิดมากหรือน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตาเลยนะโยก เคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่า ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะคน เก็บคำดูถูกพวกนั้นมาเป็นแรงผลักดันทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะโยก
ขอบคุณอีกครั้งนะตัวเอง ดูสิ ตั้งแต่เราพัฒนาเมนูใหม่ สร้างจุดยืนให้กับร้าน ลูกค้าก็เข้ามาไม่หยุดเลย
เห็นไหม เขาบอกแล้ว สักวันเราต้องทำได้ ถ้าเราไม่ยอมแพ้ ฮัลโหลครับ ครับ จริงเหรอครับ ยินดีครับ ยินดีมากเลยครับ ขอบคุณมากนะครับ
มีเรื่องอะไรเหรอตัวเอง
มีรายการทีวีโทรมา เขาบอกว่าอยากให้เราไปออกรายการทำอาหาร ได้ค่าตัวเป็นแสนๆเลยนะ
จริงเหรอตัวเอง
จริงสิ ถ้าเราได้ไปออกรายการ ก็จะมีคนรู้จักร้านเราเยอะขึ้น เราก็จะมีลูกค้ามากขึ้นนะโยก
นุก ฝน
เมนูอะไรเนี่ยหยก เหมือนเอาขยะมาเทรวมกันเลย จะขายได้เหรอ หรือว่าสติแตกที่ขายของไม่ได้ เลยมาทำอะไรเพี้ยนๆแบบนี้
เมนูแบบนี้ไม่มีใครที่ไหนเขากินกันหรอก มีแต่พวกคอไม่ถึง พวกลิ้นรับรสมีปัญหาเท่านั้นแหละที่กิน ดูสิ แค่หน้าตาอาหารก็ชวนอ้วกแล้ว กินไปได้ยังไง
โห ผมตามมาจากในทีวี น่ากินมากๆเลยครับ
ขอบคุณมากนะคะ
นี่มันอะไรกัน ร้านแกออกทีวีเลยเหรอหยก
ใช่ ไม่ใช่แค่รายการเดียวนะ หลายรายการเลยแหละ
แถมมีคนมาติดต่อแฟรนไชส์ของเราด้วยนะ เป็น10 สาขาเลย ตอนนี้ชีวิตของพวกฉันดีขึ้นมากแล้วล่ะ แล้วฉันก็ได้รู้อีกอย่างหนึ่งว่า คำดูถูกของคนอื่น ถ้าเก็บมาใส่ใจ ก็จะทำให้เราไม่ก้าวไปไหน แต่ถ้าเก็บมาเป็นแรงผลักดัน ก็จะทำให้ชีวิตเราก้าวเดินต่อไปได้
เอ้าฝนจะไปไหนล่ะ รอฉันด้วยสิ รับสิฝน เวลาแบบนี้แกหายไปไหนเนี่ย ลูกค้าจ่อฟ้องเราตั้งหลายเจ้า เจ้าเราเป็นสิบสิบล้าน รับสายสิฝน เฮ้ยแกจะให้ฉันรับผิดชอบคนเดียวหรือไง ฉันไม่น่าหลงผิดมากับแกตั้งแต่แรกเลย
เธอน่ะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้า